ชีวิตนี้มีจริงใช่สิ่งเล่น แต่หลักชัยใช่เป็นเช่นหลุมศพ เชิงตะกอนรอแลแต่จะพบ จะปรารภใยถึงซึ่งความตาย ความยิ่งใหญ่ในคุณงามความดีนั้น ไม่มีวันเลือนลับดับสูญหาย จะเร่งสร้างก่อนสิ้นชีวีวาย ประทับรอยไว้บนทรายแห่งเวลา
ชีวิตนี้ มีจริง
ใช่สิ่งเล่น
ใช่สิ่งเล่น
แต่หลังใช่
แต่หลังใช่
ใช่เป็น
ใช่เป็น เช่นหลุมศพ
เชิงตะกอนรอแล
รอแล
แต่จะพบ
จะปรารภใหญ่ถึง
ปรารภใหญ่ถึง
ซึ่งความตาย
ความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่
ในคุณงาม
ในคุณงาม ความดีนั้น ไม่มีวัน
ไม่มีวัน
เลือนลับ
เลือนลับ ดับสูญหาย
เร่งสร้างก่อนสิ้น
ก่อนสิ้น
ชีวีวาย
ประทับรอยไว้บนทราย
ไว้บนทรายแห่งเวลา